สวัสดีครับวันนี้ มีรีวิวอีกแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม ฮาโดโรครับ ใช้แผง4แผง ระดับน้ำแรงๆครับแรงตามแดดวันนี้แดดแรงมาก ตัวนี้จะเป็นแผงจะเป็น พอดีผมตั้งไว้สูงหน่อยหนึ่งครับ4แผงครับเป็นแผง โมโน อีกตัวหนึ่งก็จะ ตัวนี้จะวิ่งไปหา น้ำหยด ทางน้ำหยด แล้วมาดู ระดับไฟ ตัวนี้เป็นแผงของ เนี่ยครับ เป็นแผงของโควิด แล้วก็ปั๊มน้ำเป็น ปั๊มซับเมิร์สเป็น750วัตต์ นี่ครับ อันนี้ซื้อมาต่อเองครับ ไฟอยู่ที่140 135ถึง145 153ก็อยู่ที่แดดด้วยนะครับถ้าแดดดีก็อยู่ประมาณ150โวลต์ ถึง180โวลต์ถ้าแล้ว180โวลต์จะ แรงดันน้ำจะแรงมาก ซับเมิร์สเป็น750วัตต์2นิ้ว ใช้บ่อ4นิ้วนะครับ ลงไปก็ฟิตหน่อยหนึ่ง ตอนนี้จะเป็น เดินไปที่ระบบน้ำหยด ระบบน้ำหยดตัวนี้ผมปลูกดาวเรืองนะครับ นี่เป็นดาวเรือง หยดแล้วครับติ้งติ้ง ติ้ง ติ้ง นี่เป็นต้นดาวเรืองกำลังละอ่อนละอ่อนอยู่ครับ ตอนนี้วางระบบน้ำหยดเอาไว้ เดี๋ยวกลับไปดูน้ำกันอีกทีนึงนี่แดด มันมีเมฆนิดหน่อยนะครับ ทีนี้แดดจะอ่อนหน่อยนึง น้ำใกล้จะเต็มสระแล้ว ดูที่แดด แดดแรงน้ำแรง เป็นแผงโมโนนะครับ แผงโมโน4แผง ตอนนี้ข้าวก็เกี่ยวแล้วเรียบร้อย นิดหน่อย ขนฟางมาไว้ นิดหน่อย ตัวนี้จะเป็นต้นสร้อยทองนะครับ สร้อยทองประมาณจะลงไว้ประมาณสักไร่หนึ่ง อย่างละ1ไร่ โอเคนะครับ รีวิวนี้วันนี้ ครับ สวัสดีครับ